ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่า สิทธิคืออะไร มีประโยชน์อย่างไร วันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ สิทธินะครับหมายถึงอำนาจหรือผลประโยชน์ที่ได้รับการคุ้มครองและรับรองตามกฎหมายครับ
พี่ครับพี่ครับ แล้วสิทธิมีกี่ประเภทเหรอครับ
โอ้ ถามได้ดีมากไอ้หนุ่ม สิทธิที่พี่เลือกมาวันนี้ก็มี3ประเภทนะ ลองไปฟังดูไหมล่ะ
ได้ครับ
สิทธิในอย่างแรกนะครับก็คือสิทธิเป็นสิทธิเฉพาะบุคคลครับ ได้แก่ สิทธิในชีวิตและร่างกาย สิทธิในเคหสถาน สิทธิอย่างที่2นะครับ สิทธิเกี่ยวกับทรัพย์สิน หมายถึงสิทธิที่มีเจ้าของอยู่ในทรัพย์สินนั้นโดยการถือกรรมสิทธิ์และสามารถใช้ประโยชน์ใดๆได้ตามที่เจ้าของทรัพย์สินครับ สิทธิในแบบที่3นะครับ การใช้สิทธิของบุคคล การใช้สิทธิต้องเป็นไปตามขอบเขตและหลักการที่กฎหมายกำหนดนะครับ ห้ามฝ่าฝืนเด็ดขาดนะครับ 2นะครับ สิทธิบางอย่างเป็นสิทธิเฉพาะตน ผู้มีสิทธิ์จะต้องใช้ด้วยตนเองเท่านั้น เช่น การเลือกตั้งนะครับ ออกคะแนนเสียงเลือกตั้ง 3. สิทธิบางอย่างอาจใช้โดยการมอบอำนาจหรือแต่งตั้งให้ผู้ใดแทน เช่น การฝากเงินในธนาคารนะครับ แล้วเราล่ะ เข้าใจความหมายของสิทธิหรือยังล่ะ
เข้าใจแล้วครับ แต่ผมขอกลับบ้านก่อนนะ ผมลืมล้างจานให้แม่อะครับ
โอเค โอเค กลับบ้านดีๆล่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความหมายของสิทธินะครับ หวังว่าทุกคนก็อาจจะได้ความรู้ขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่มากก็น้อยครับ ขอบคุณครับ